Mercedes-Benz นะครับ A-Class A 200 หรือ A 200 นั่นเองครับ
ไฟหน้าเป็น LED High Performance ล้ออัลลอยแบบ 10 ก้าน ขนาด 17 นิ้ว
การนำเข้ามาถ่ายเนี่ยทางทีมงานของเราได้ลองขับเข้ามาแล้ว การขับขี่นุ่มนวลนะครับรวมถึงระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ คันนี้เนี่ยก็ใช้งานได้จริงทีมงานของเราเคยถอยรถเพื่อจะไปเหยียบทีมงานของเราอีกคนนึงแล้วแต่ทำไม่ได้นะครับรถคันนี้เกรด A ที่สยามอินเตอร์การประมูลเรียนเชิญครับส่วนในเรื่องของราคาเปิดคันนี้จุๆครับ สวัสดีครับลูกค้ากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับที่ช่องสยามอินเตอร์การประมูลนะจ๊ะง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ครับ วันนี้เป็นรถสุดพิเศษ Mercedes-Benz นะครับ A-Class A 200 หรือ A 200 นั่นเองครับ เป็นปี 21 ตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่สยามอินเตอร์การประมูลแล้วนะสำหรับ Mercedes-Benz รุ่นเล็กคันนี้ ส่วนรายละเอียดของคันนี้นะบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ ตั้งแต่ดีไซน์จนไปถึงภายในห้องคนขับเลยครับ
สิ่งที่ Mercedes-Benz A-Class A 200 ซีดานตัวนี้แตกต่างจากตัวที่ผ่านมานะก็จะมีในส่วนของการปรับเบาะไฟฟ้าสำหรับเบาะนั่งคู่หน้า และจะมีในส่วนของ Memory ในการบันทึกการปรับอยู่ถึง 3 ตำแหน่ง มีการตัดสัญลักษณ์ตัว Mercedes-Benz ออกบนคาลิเบอร์ที่เบรกคู่หน้าด้วยครับ ด้านภายนอกของ Mercedes-Benz A200 คันนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยครับ ไฟหน้าเป็น LED High Performance ไฟท้ายก็เป็น LED กระจกมองข้างก็จะมีในส่วนของการติดตั้งไฟเลี้ยว LED ด้วยเช่นกัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้า มีลดแสงอัตโนมัติด้วยในส่วนของกระจกมองข้างและกระจกมองหลังครับ ระบบเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ กุญแจรีโมท Keyless Go ปลายท่อไอเสียคู่แบบโครเมียม ล้ออัลลอยแบบ 10 ก้าน ขนาด 17 นิ้ว ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบโช้ค แล้วก็ฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยก็เป็นระบบของการเปิดอัตโนมัติ โดยการเปิดเนี่ยจะมีอยู่
Okay.
3 แบบครับ เปิดด้วยรีโมท เปิดด้วยปุ่มที่อยู่ภายในห้องโดยสาร และเปิดที่ตัวฝากระโปรงท้ายครับ โดยในส่วนของที่เก็บสัมภาระในส่วนฝากระโปรงท้ายจะมีขนาดทั้งหมด 420 ลิตร มาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ รถคันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง รหัส M282 ขนาด 1.3 ลิตร 1,332 ซีซี พ่วงเทอร์โบกำลังสูงสุด 163 แรงม้า อยู่ที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ประมาณ 1,620 ถึง 4,000 รอบต่อนาที เกียร์คันนี้จะเป็น Dual Clutch 7 จังหวะ ถังน้ำมันมีความจุทั้งหมด
Okay.
43 ลิตรครับ ภายในห้องโดยสารรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีการตกแต่งมาได้อย่างลงตัว มีทั้งความทันสมัย ความสปอร์ต และความหรูหราอยู่ในแบบเดียวกัน ระบบการขับขี่ Dynamic Select จะมีทั้งหมด Eco Comfort Sport และ Individual โดย Individual นะครับจะเป็นในรูปแบบของโหมดที่ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถปรับแต่งการใช้งานรถให้ตรงกับสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้งานได้ พวงมาลัยปรับได้ถึง 4 ระดับ เบาะหนัง หุ้มด้วยหนัง Artico มีที่วางแขนที่เบาะด้านหลัง ซึ่งตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้ว ทั้งที่วางแขนที่เบาะหลัง แล้วก็ตรงคอนโซลตรงกลางด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตกแต่งด้วยหนังสวยงามเลยครับ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ช่องแอร์จะเป็นแบบ Turbine Air Vent พร้อมไฟเรืองแสง ระบบสตาร์ทก็จะเป็น Push Start นะครับ มาตรวัดจะเป็นแบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้ว ซึ่งมาตรวัดกับตัวจอตรงกลาง ก็จะเป็นจอเดียวกันยาวๆแบบนี้เลยครับ สวยงามมากๆ เครื่องเสียงภายในรถนะครับ บอกได้เลยว่าไม่แพ้ใครเลยจริงๆนะครับสำหรับเจ้า A200 คันนี้จากที่เราได้ทดสอบกันมานะ เรามาดูในส่วนสุดท้ายกันบ้างครับ ในส่วนของด้านระบบความปลอดภัยของตัวรถ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยเขาก็ได้ใส่ใจในส่วนของความปลอดภัยอย่างมากเลยครับ โดยมีระบบเบรกแบบ ABS โปรแกรมควบคุมการทรงตัวแบบอัตโนมัติ ESP ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติแบบ Active ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน Hold ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน มี Cruise Control ระบบจำกัดความเร็ว รวมถึงมีระบบแจ้งเตือนต่างๆ เกี่ยวกับสถานะของตัวรถ และระบบช่วยเตือนเกี่ยวกับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ มีเซ็นเซอร์กะระยะการจอด Parktronic กล้องมองหลัง แล้วก็ชุดปะยางฉุกเฉินด้วยครับ
และทั้งหมดนะก็คือในส่วนของข้อมูลคร่าวๆของรถคันนี้ ในการทดสอบการนำเข้ามาถ่ายเนี่ยทางทีมงานของเราได้ลองขับเข้ามาแล้ว บอกได้เลยว่า 1 เลยคือแอร์เย็นเครื่องเสียงดังสะใจ การขับขี่นุ่มนวลนะครับรวมถึงระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ คันนี้เนี่ยก็ใช้งานได้จริง ทีมงานของเราเคยถอยรถเพื่อจะไปเหยียบทีมงานของเราอีกคนนึงแล้ว แต่ทำไม่ได้นะครับรถคันนี้เกรด A ที่สยามอินเตอร์การประมูลเรียนเชิญครับส่วนในเรื่องของราคาเปิดคันนี้จุจุครับราคาเราใส่ไว้ให้แล้วที่ด้านล่าง ผมจะไม่บอกตรงนี้นะครับใครที่สนใจเรียนเชิญสำหรับวันนี้นะครับช่วงรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ของสยามอินเตอร์การประมูลต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อน Mercedes-Benz ตอนนี้ที่สยามอินเตอร์การประมูลมีเข้ามาอีกหลายคัน เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมและอาจจะมีพี่เบิร์ดมาช่วยด้วย เราจะมารีวิวเอารถแบบนี้มาให้ลูกค้าดูกันครับ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ